สวัสดีครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ maibanna ครับมื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับแกงหน่อไม้ใส่ผักอีตู่ครับ ตู่หรือใบแมงลักนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นผักอีตู่ครับแล้วสิใส่เห็ดมื้อนี้บ่มีผักขาครับผักขาคือชะอมบ่ได้ใส่ครับมื้อนี้บางคนก็มักใส่ผักกะแยงนะครับแต่มื้อนี้ผักกะแยงหาบ่ได้ครับก็เลยใส่ผักอีตู่แทนครับใส่ข้าวเบียร์ครับข้าวเบียร์คือข้าวเหนียวสีแซ่ไว้แหละครับเอาไปใส่แกงให้มัน ข้นครับเวลาใส่แล้วสิเฮ็ดให้แกงหน่อไม้เราเข้มข้นขึ้นครับอัวตัวอัวตัวเซาว่าไง ต้มหน่อไม้ เดือด จะข้าวก็ รินน้ำออกครับแล้วต้มน้ำสองน้ำสามเขาว่ากันไปเรามาชิมเบิ่งมันจืดแล้วเราก็ แกงได้ทอนตัวบาด ตำบักพริกครับบัด ซ้ำนี่พอ เอาข้าวเบียร์ลงครับบัด ตำครับบัด ครับ ตำแป๊บหนึ่งสิได้อัวตัวซ้ำ น้ำเดือดข้าวครับใส่ข้าวเบียร์มาเบียร์ โอ้ข้างบ้านก็จะจามคักอีหลีซุนยังเนาะข้างบ้าน <laughs> คนมันนะครับเดี๋ยวเขาเบียร์สิติดคน ใส่หน่อไม้ครับบัด ใส่พริกโดดครับบัด ใส่ปลาแดกครับบัด นัวครับ อืมกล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 มครับ เอาเห็ดใส่ครับบัด ชึบ อีตูอีตู ชึบ ไปกินกันครับไปกินกัน นี่บักโม กับแกงเคียงเคียงเครื่องเคียงเครื่องเคียง แกงหน่อยครับแกงหน่อย อู้เห็นปะ ครับ แกงน้ำอูตัวตัวที่บ้านครับ นะครับอันนี้สวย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  แจ่วหอมต้นหอมมันเหลือครับ กินได้หลายมื้อ เอาพริกโดดน้ำมันสองหน่วยเหรอ ข้าวเหนียวแบบมึงเอามันสิแฉะเนี่ยนะครับมันใส่น้ำหลาย เกือบเป็นข้าวเหนียวมูนเลย เขาปั้นยากนะครับ เอาคือข้าวหนึ่งเส้นหัว หนึ่งเส้นหัวคืออีกแบบหนึ่งครับ หนึ่งเส้นหมอคืออีกแบบหนึ่งแต่ผมกินนิ่มครับว่ากินนิ่มอีกแบบครับ แต่ปั้นยาก ติดมือครับ คุณถามว่าติดมือเคยผม จะมันหายหรือหายบ่หูแต่ก็ลองมาเลยโอเคอยู่ครับ เออ โอเคครับ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดใส่ผักอีตู่ครับแต่บ่หอมคือผักกระแยงมันเลยครับ หวานหวานหน่อไม้สดครับ มันหน่อไม้ปีบ หน่อไม้ปีบมันเสียวสมๆบ่แซ่บครับ นี่หน่อไม้เฮาสดๆมาซอยๆเอา มาแกงครับ เห็นแล้วอาบน้ำมากินสุดเป็นยังไงครับเป็นสร้างว่าเพื่อสุดกินข้าวแรงกันนะ อยู่กันเสียกินง่ายๆครับเฮ็ดกินแบบง่ายๆมันหากินยังกันยากส่วนนี้ครับ ไปใส่กันน้ำดุนั่นแหละครับเนี่ย เอาทั้งแกงมาใหม่ละ กินหอดงานหนา แรงเนาะ เอาแหนงมาแกงครับ แหนงมาแกงแซ่บอีกแบบครับแหนง แหนงมาใหม่เนี่ยมันใหม่ไฟไม่ป่าไปหาเอาแหนงมาแกงครับ โอ้แซ่บ นี่เลย ครับ ไปแล้วครับคลิปหน้าพอไหมครับ มาเสียนังสู้ต่อ สวัสดีครับ